สวัสดีครับพี่น้อง ก็ขับมาเรื่อยๆครับพี่น้องมาดูดอกงิ้ว นี่ป่าของแกครับพี่น้องโอ้ยมีแต่ต้นงิ้ว โอ้ดอกงิ้วกำลังบานครับพี่น้องเราก็มาถาม ถามเห็นคนของพี่แกก่อนครับเห็นรังเราแกก็แนะนำมาหาเจ้าของบ้านของสวนนี่ครับสวนนี่มีสวนนี่มีสองรังครับพี่น้อง โอ้เชิงตื่นเต้นครับเป็นรังใหญ่ๆเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนี่ รังแรก ต้นนี้ครับอยู่บนยอด
ไปขายต้นไปขายรัง
เดี๋ยวรังนู่นค่อยนั่งถ่ายง่ายครับอันรังนู่นอันนี้อยู่บนยอดครับ อันนี้ขึ้นง่ายครับแต่ว่ารังผึ้งอยู่บนยอดนู่นละ มีกิ่งตลอดแล้วครับ อ่ะ ง่ายๆเลยสองสองรังครับพี่น้องสามรังอ่ะวันนี้ไม่รู้รังแรกเคยดูอีกทีหนึ่งครับเราไม่มีทอยมาวันนี้ มาแบบฟุกๆครับเดี๋ยวจะซูมครับนู่น โอ้โหมาถามเจอ พอดีครับวันนี้ฟุกเลยนู่นอยู่บนยอด เดี๋ยวเราไปดูอีกรังหนึ่งครับพี่น้องรังนี้แบ่งครึ่งกันครับ สำหรับเจ้านี้นะครับแบ่งครึ่งกัน เมื่อดอกนิ้วไปดูอีกต้นนึงครับพี่น้องรังรังใหญ่เลยไป เฮ้ยรังนี้ยังใหญ่ครับพี่น้องเฮ้ย รังแรกที่เราถ่ายอยู่ในกลางครับอันนี้อยู่ตรงขอบ อ๋อเหมือนหัวน้ำจะอยู่ อยู่มาถึงกลางเลยครับ
มีสามต้นเนาะ
เฮ้ย โอ้ยครับ เบลอเลยเอาเดี๋ยวจะซูมครับ เนี่ย อันนี้ก็ขึ้นง่าย รังที่สอง ของเจ้านี่ครับพี่น้องเจ้าเดียวกันกับรังแรก อือ เหมือนจะลามโคนเลยครับหัวหน้ำดอกงิ้วหอมๆหวานๆครับพี่น้องอ่ะ เดี๋ยวตามครบครับเดี๋ยวเจอกันอีกสักครู่ แบ่งครึ่ง อ่ะ เอาลังนี้ก่อนครับพี่น้องมันอยู่สูง ลังนี้มันอยู่สูงครับ เลือกเอาก่อน ลังที่ถ่ายให้ดูนั่นแหละ ลังแรกที่ถ่ายให้ดู ใบตองครับ เนี่ยตั้งๆไว้ก่อนครับเดี๋ยวจะล่วง ถ้าติดแล้วยังค่อย คว่ำ คว่ำลง นั่นแหละถ้าติดแล้ว มันจะไม่ค่อยมีลูกไฟเท่าไร ร่วงเท่าไรใบตองนะ ติดแล้ว อืม โอ้มันยอดเนาะ จุ นั่นแหละโอ้โห เห็นไหมเนาะ ออกหน่อย เฮ้ยมันหนาวนี่ อยู่ อยู่ปลายด้วยแหละ เออนั่งประมาณกันเลยขึ้นมาด้านบนแล้วนะ เดี๋ยวจะโดนกล้องโอ้ยสวย นั่งสวย โอ้เต็มพอดีเลย อือ โอ้ย เต็มหมดแล้วเริ่มถอดแล้ว เต็มพอดีนี่ ฮะ ยึดพื้นที่ ออกดอกก็มีเป็นหน่วยก็มี เอาละ ลังนะ ห้องน้ำก็สวยนะครับ อือ ห้องน้ำเลย สวย เหลืองงามเลยครับ อ๋อออกหมดครับ สวยเลย อ๋อตั้งกล้องครับอีกสักครู่ว้าว สวย กล้องได้ อ่ะทุ่งใหม่ครับพี่น้องมึกทุ่งใหม่กลับมาแล้วดอกงิ้ว สองถุงครับ สวย สวยเลยทั้งหลังทั้งหน้า พื้นที่อื่นจะไม่มีน้ำครับพี่น้องพื้นที่ ที่ไม่มีดอกนุ่นนะ งิ้วบ้านนั่นเองครับงิ้วป่าก็อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นงิ้วบ้าน มาตามฤดูกาล เกสร เกสร สนใจทักมาได้ครับเกสร เกสร ดอกนุ่นครับเกสรดอกนุ่น ประมาณนี้ครับ ดอกนุ่น ทางนี้ไหม ติดไปด้านหนึ่ง อ่าโอเคสวยๆ อ่ะ ต่อไปเป็นลังครับขอครับ อ่ะในกลางเหลือไว้ครับ แต่ก็เหมือนจะอยู่ต่อนะ อ่านชิ้นแรก ไว้ แหมสุดเลยครับพี่ ชิดโคนเลยอ่ะ อุ้ย มันเป็นขี้ผึ้งได้ครับขอบเชิง ขอครับขอครับพอได้แบ่ง อืมแผ่นนี่ไหม ไปโยงลง อันล่างที่สองครับครบเก่า อันนี้บันได นี่อุ้ยรังอย่างใหญ่ อยู่โคนเลย รังที่สองถ่ายให้ดู ก็ตีรังที่สอง ขึ้นเลย ครบเก่า กิ่งเยอะ เฮ้ยอย่างใหญ่ ขอหลังพึ่งโอ้ รังใหญ่ ติดงาม เฮ้ยรังนี้ นานกว่า เออ รัง โอ้ยยังใหญ่ เขานั่งประเชิงจะลามโคนหน่อย ฮะ ไปข่มโคนครับ ด้านหนึ่ง ดูกันเลย มากยังใหญ่ครับ ลังอยู่นานเลย โอ้ ใหญ่ครับ เออ อ่ะต่างกองครับอีกสักครู่อุ้ยมันน่ะ เชือก เชือกก่อน ถุงใหม่ครับพี่น้องมือถุงใหม่รังที่สองกลับมาแล้ว อืม อย่างนี้เชือกถึงพื้นหน่อย อืม เกสร เตือนหน่อย เกสร เอาเป็นว่าสองถุง เออถุงแรก ถุงที่สอง ถุงนี้ก็พอๆกันแหละ อืม อีกงาม อืม อ่า สวยนะครับ เรือลัง ชิ้น ที่สองไปลงครับ ใหญ่เลย อ่ะลงมาจากต้นแล้วครับพี่น้องแบ่งกันแล้ว หมูน้ำลังสองอย่างใหญ่ครับ ลัง สองชิ้น แบ่งกันแล้ว ผมได้สองชิ้น ล่างกับบน นี่ข้างหน้าลังแรก ได้ขวดหนึ่งนะครับ มีลังที่สองได้สักสามขวด อืม พอ สองลัง วันนี้ อ่ะ ก็แบ่งครับพี่น้องงานมีมีแบ่งเขาอยากได้หวานด้วยดอกล่างด้วย ดอกงิ้วดอกนุ่นเลยละครับ อ่ะเดี๋ยว จะหาดักหนูต่อครับช่วงบ่ายเนาะพอครับพี่น้องสองลังน้ำหวานดอกนุ่นดอกงิ้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับครับสวัสดีครับ